กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจที่มอบให้กับ สาวโซ่พารวย channel ด้วยนะคะ ขอบคุณทั้ง FC ใหม่และ FC เก่าที่น่ารักทุกท่านนะคะ ขอบคุณจากใจจริงนะคะ ก่อนจะไปรับฟังรับชมนะคะ เราก็มาฟังคำเตือนกันก่อนนะคะ คำเตือนนะคะ ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง การนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด โปรดรับชมเพื่อความบันเทิง และใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ เด็กที่อายุต่ำกว่า 18 ปีนะคะ ควรมีผู้ปกครองแนะนำนะคะพี่น้องจ๋า แนวทางตัวเลขก็มีเข้าบ้างหลุดบ้างนะคะ เป็นเรื่องปกติ เป็นเรื่องธรรมดานะคะ มีขึ้นมีลง มีเข้ามีออกปะปนกันไปเนาะพี่น้องจ๋า เราก็มาในแนวทางนะคะ แนวทางฮานอยเม็ดเดียวนะคะ งวดก่อนก็ให้เข้าอยู่นะคะ 63 นะ ให้หลุด 6 เงินหลายพี่น้อง เข้าอยู่คู่เดียวนะคะ ส่วนใบน้อยนะคะ ใบน้อยของเรานะคะ ใบน้อยของเรามาไหม มา44อยู่นะคะ อันนี้สรุปนะ สรุปนะคะ สรุป อันนี้สรุปเนาะ สรุปใบน้อย 44 เข้านะคะ 82 ไม่มีเนาะ หลุด 22 เราก็ไม่มีนะคะ 70 เราก็ไม่มี มีแต่ 7 อย่างเดียวเลย 37 นะ 37 เรามีนะคะ ใบน้อย ใบน้อยมี 37 63 ไม่มีนะคะ 63 39 เรามี 39 เข้าอยู่ 1 2 3 คู่นะคะ ตัวเจาะเราไม่มานะ สำหรับงวดนี้นะคะ แอดมินให้รูดไปที่ ชอบ 5 นะคะ ชอบ 5 กับ 2 ใจชอบ 5 แต่จะฟันไปที่ 2 นะคะ แล้วก็มารูด 2 กันนะคะ ก็จะมี 20 21 23 22 ลืมนะคะ 24 25 26 27 28 แล้วก็ 29 นะคะ ตัวที่แอดชอบนะคะก็จะเป็น 21 20 26 28 แล้วก็ 29 นะคะ อันนี้จดไว้แคปไว้นะคะ ส่วนใบน้อยของเรานะคะ ช่วงนี้นะคะแอดมินต้องขอโทษขออภัยนะคะไม่ได้ขึ้นเวทีนะคะอาทิตย์หน้านะคะ แจ้งไว้นิดนึงนะคะอาทิตย์หน้าแอดมินจะกลับมาขึ้นเวทีนะคะ ช่วงนี้งานเยอะนิดนึงนะคะ เพราะว่าพี่ที่ทำงานนะคะเขาลานะคะลาเขาไปเที่ยวนะคะแอดมินก็เลยทำงานเยอะ แล้วกลับมาก็คือนอนพักอะไรอย่างนี้นะคะ นอนพักแล้วก็หลับยาวเลยนะคะ เงินลายพี่น้อง ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรงรวยๆเฮงกันทุกวันทุกคนนะคะสำหรับวันนี้แอดมินขอตัวลาไปก่อนนะคะ กราบสวัสดีจ้า